ทุกวันนี้คนจำนวนมากหาวิธีที่จะให้เงินทำงานแทนเรา เพื่อให้เงินที่หามาได้นั้นสามารถสร้างผลตอบแทนได้อย่างคุ้มค่า การจัดพอร์ตกระจายการลงทุนในสินทรัพย์นอกเหนือจากเงินฝาก จึงเป็นคำตอบของการลงทุนครับ ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงดอลลาร์ล่วงหน้าหรือ USD Futures เพื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของการลงทุนให้กับทุกท่านครับ
สำหรับผู้ที่ต้องการลงทุนในอัตราแลกเปลี่ยน ดอลลาร์ล่วงหน้านับเป็นทางเลือกของการลงทุนที่โดดเด่น เนื่องจากใช้เงินลงทุนน้อย โดยผู้ลงทุนวางเงินหลักประกันประมาณ 2% ของมูลค่าสัญญาดอลลาร์ล่วงหน้า หรือประมาณ 600 บาทเท่านั้น ก็สามารถซื้อขายดอลลาร์ล่วงหน้าได้แล้วครับ และเนื่องจากการซื้อขายดอลลาร์ล่วงหน้าไม่มีการส่งมอบจริง ผู้ลงทุนจึงไม่จำเป็นต้องมีเงินดอลลาร์อยู่ในมือ ก็สามารถซื้อขายได้ นอกจากนี้การซื้อขายดอลลาร์ล่วงหน้ายังทำได้สะดวกรวดเร็ว เพราะดอลลาร์ล่วงหน้าซื้อขายอยู่ในตลาด TFEX ซึ่งมีลักษณะเดียวกับตลาดหุ้น ผู้ลงทุนจึงสามารถส่งคำสั่งซื้อขายผ่านโบรกเกอร์ TFEX ได้อย่างสะดวก โดยผ่านเจ้าหน้าที่การตลาด หรือซื้อขายด้วยตนเองผ่านทางอินเทอร์เน็ต จะเห็นว่าการซื้อขายดอลลาร์ล่วงหน้าทำได้อย่างคล่องตัวจริงๆครับ
ยิ่งไปกว่านี้ดอลลาร์ล่วงหน้าในตลาด TFEX ยังมีสภาพคล่องสูง เนื่องจากว่ามีธนาคารพาณิชย์คอยทำหน้าที่ดูแลสภาพคล่องอยู่ ผู้ลงทุนจึงมั่นใจได้ว่าจะสามารถซื้อขายดอลลาร์ล่วงหน้าได้ในปริมาณที่ต้องการณราคาตลาดตลอดชั่วโมงการซื้อขายครับ
และด้วยระบบการซื้อขายของ TFEX ที่มีประสิทธิภาพ เป็นมาตรฐานสากล ประกอบกับมีสำนักหักบัญชี ซึ่งเป็นบริษัทลูกของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย รับประกันการชำระราคาให้ การซื้อขายดอลลาร์ล่วงหน้าจึงมีความน่าเชื่อถือ ผู้ลงทุนจึงสามารถมั่นใจในความโปร่งใส และวางใจได้ในทุกๆ ครั้งที่ซื้อขาย เรียกได้ว่าหายห่วงครับ
และนี่แหละครับดอลลาร์ล่วงหน้าอีกหนึ่งทางเลือกของการลงทุนและการทำกำไรบนอัตราแลกเปลี่ยน ไม่ว่าเงินบาทนั้นจะแข็งค่าหรืออ่อนค่า แล้วคุณจะรู้ว่าดอลลาร์ล่วงหน้าสร้างกำไร ใช้ป้องกันความเสี่ยงบนค่าเงินบาทได้จริง ๆ ครับ